ผู้งานรู้เปล่าวะ
ห่อข้าวต้มโคมข้าวต้มผัด
ไป กินตุ่มเอียนปักไต่
ดูห่อแป๊บเดียวครับจะได้ หนึ่งหม้อแล้วนะ สนใจ ติดต่อ เข้ามาดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์ฝากไว้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ภาษีหมดหอเรียกปับปับไปแล้ว
วิถีอีสาน ห่อข้าวต้มโคมครับข้าวต้มผัด
เพิ่งหน้าผู้ห่อไว้เด้อครับเด้อ
ดูวิธีการห่อครับโดยเตี้ย กับพี่หน่อยครับ ดูนะครับเสื้อไม่ใส่ห่อข้าวต้มครับ ตอนนี้ก็ กำลังจะนึ่งปลาอยู่นะครับ นี่ครับเจียวแบบแซ่บครับ ปลาแดกขึ้นโตเลยครับ หนึ่งปลาครับเห็นแต่ผัก หนึ่งปลาเห็นแต่ผักครับเดี๋ยวมาโซบเป็นโตอีกรอบหนึ่ง เข้ามาดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ ห่อข้าวต้มผัด
ยายคนเมื่อกี้บอกว่าทุเรียนที่บ้านไม่อร่อยว่าหมูเพิ่ม
ทุเรียนออกยางปะ
ออกอยู่ค่ะแต่น่าจะสุกไม่ทันเป็นไม่กี่ลูกเป็น
นะ
ยี่น้อย
เดี๋ยวกำลังลงอีก กี่ต้นนะ
30
30 ต้น
อันนั้นเพิ่งลงใหม่ไม่รู้จะโตไหม